เขาเรียกว่าบางกอกแบรนด์แพลตินัมอ่ะ
ใช่ครับเราเพิ่งได้ล่าสุดเนี่ย
ครับ ครับ
ได้ได้ทรง
ประกวดอะไรงานอะไรครับ
งานของเอ่อของของของดีของดีของดีกรุงเทพเราไปคัดสรรของบางกอกแบรนด์
บางกอกแบงค์คัดสรร ร้านสุดยอด สุดยอดของดี
ครับ วัสดุ
วัสดุเป็น ผ้า ลายคามเป็นผ้าของสกลนครเป็นผ้าฝ้ายนะ
ครับ อืม
ซึ่งผ้าฝ้ายตัวนี้เป็นผ้าที่เขาเรียกว่าทำมาตั้ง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 นานแล้วอะ ทนมีความคงทน ราคาก็ไม่ใช่ถูกนะ
ครับ
ผ้าตัวนี้ที่สำคัญที่สุดก็คือเจ้าสูวิชัยเนี่ยเอามาทำเป็น เอามาขายอยู่ที่ดิวตี้ฟรีแต่
อืม
ขายเป็นพวกเสื้อผ้านะ ทำให้ผ้าตัวนี้ดัง
อืม
ผ้าตัวนี้จะดังมากนะ คือต่างชาติรู้จัก ปั๊บ นี่ก็คือพื้นพื้นคือเดิมๆเลยใช่ปะ เดิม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 ๆขึ้นมาก็คือทุกทุกอย่างเป็นผ้าหมดเลย แต่จุดเด่น ของที่เราที่ที่เราทำ ที่อาจจะคือมอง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 ได้โดยตรงเลยก็คือ การวางลายครับ
อืม อืม
เห็นเนี่ยครับลายอย่างเนี้ยไม่ว่าฝาปิดหรือว่าอะไรอย่างเนี้ย
อืม
พอปิดขึ้นมาลายมันจะต้องเรียงกันหมด
คือลายเดิม
ถูกต้องครับไม่คืออาจจะไม่ใช่ลายเดิมแต่ว่าลายหมายถึงเรียง
ซ้อนลาย
ซ้อนลายให้มันสวยงาม ไอ้ตัวนี้ก็คือ
คือเปิดมาก็ยังลาย
อ่าอ่ามัน
ลายเดียวกัน
มันมันจะยากตรงไหน มันจะยากตรงที่การวาด การเย็บ
จัดลาย
มันจะต้องเรียงตำแหน่งแม้แต่ช่วงเห็นเนี่ยช่วงรอยต่อ
อืม อืม
ช่วงเย็บรอยต่อเนี่ยเห็นเนี่ย
ครับ
พวกนี้ก็จะต้องวางลายหมด
อืม
รอบเลย เห็นยังครับเนี่ยช่วงรอยต่อก็เหมือนกัน จะวาง จะวางลายให้
ข้างๆนี่มีซิปด้วยเหรอคะ
ไอ้นี่โชว์
อ๋อโชว์เฉย
โชว์โชว์ครับโชว์ นี่ครับ แล้วก็พวกนี้เห็นเนี่ยก็จะเน้น
ๆอืม
จะเน้นไอ้นี่คือผ้าล้วนนะครับ
อืม อืม
ผ้าล้วน
ผ้าฝ้าย
ข้อดีของมันก็คือว่าโยนซักได้ป่ะ
ใช่ใช่ ไอ้พวกนี้ไม่เขาเขาไม่ซักกันหรอก
อ่าใช้ยังไงอ่ะ
เพราะว่ามันเป็นคือ
ก็จะดำ
เอ่อใช้เช็ดใช้เช็ด
สีมันก็อย่างนี้อยู่แล้ว
ผ้าหมาดหมาด
ได้
อื
เช็ดก็ได้นะ
ม
ผ้ามันหมาดเช็ดได้
ออก
ครับ เช็ดได้
แต่ถ้าเกิดจะซักจริงๆซักได้ไหม
จริงๆไม่แนะนำให้ซักเพราะว่ามัน
อ่า
ข้างในมันมีชั้นเยอะแยะไปเลย
มันมีช่องมีข้างในใช่ครับมันมีผ้าซับอะไรเดี๋ยวกลัวจะขึ้นลาขึ้นอะไร
อืม อืม อืม
เนี่ยชอบซัก
ใช่ปะ
<laughs> เนี่ย
ไม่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 สมควรนะเพราะว่าพอข้างในมันจะไปไว
ครับ
นี่ขนาด ใช้หลายปีแล้วเนี่ย
ใช่ป่ะครับเนี่ย อันนี้ก็คือโลนๆนะส่วนเราก็มาคิดใหม่ขึ้นมา
อืม
ไอ้ตัวนี้มันก็ทนอยู่แล้วนะ
ครับ
อืม
อย่างเช่นตัวเนี้ยก็ทนอยู่แล้วนะ เราจะทำให้มันทนขึ้นทำไงเอาหนังมาซับครับ
อืม อืม
นี่ครับหนังแท้อีกแล้วตอนนี้มาเกี่ยวกับหนังแท้อีกแล้ว
อืม
นี่เลยครับก็คือไอ้ช่วงที่เนี่ยหู ช่วงถือเห็นเนี่ยเราต้องใช้น้ำหนักใช่ปะ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเป็นหนังความแข็งแรงอดทนมันจะสูงขึ้นเราใส่ของหนักได้เพิ่มขึ้น
อื ครับ
ใช่ป่ะครับพวกซิปพวกอะไรอย่างเนี้ยเราก็มาซับเป็นหนังแท้หมดเลย ใช่ป่ะครับเพื่อให้มันคงคือไม่ใช่อยู่ดีๆไปวางหนังแท้เราก็ต้องวางในตำแหน่งที่มันใช้งาน ใช้งานจริงก็คือ ที่มันจะทำให้แข็งแรงจริงๆอ่ะอย่างเช่นช่วงรอย เอ่อช่วงถือ หรือยินกู้ขอที่ที่ที่มีสายสะพายหน่อย
อืม
เนี่ยจะชี้จุดให้ดู
แต่รุ่นนี้ไม่มีสะพาย
ไม่มีรุ่นนี้ทรงคุณนายทรงถือ
ตรงผู้หญิงก็สะพาย
เออเห็นเนี่ยเรื่องลายเห็นเนี่ยเรื่องลายคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่เรื่องลายนี่สำคัญ
อืมอืม เดินขอบด้วยหนังด้วย
ถูกต้องครับ
อืม
เดินขอบที่หนังแต่ของเราข้อ ที่คนอื่นไม่ค่อยสังเกตเราเย็บด้ายขาวนะ
อืมอืม
เบอร์แปดนะ
อืม
ได้เนี่ยดูให้ดูที่ได้นะ
อืม
ทำไมเราเย็บด้ายขาว เราไม่อยากเย็บหรอกช่างก็ไม่อยากเย็บหรอก เย็บได้ตามสีมันหลบได้นะ
อืม
อย่างเช่นสีนี้เราก็เย็บได้สีนี้แต่ถ้าเราเย็บด้ายขาวเราเย็บพลาดไม่ได้นะ
อืม
มันเป็นรูนะ
มันชัดขึ้น
อืม
มันจะเป็นตำหนิแต่นี่ไอ้นี่ก็คือโชว์ว่าช่างของเราเนี่ยมีฝีมือนะ มีความปราณีตนะ ใช่ป่ะพอเย็บหนังหนังมันดิ้นนี่
อืม
มันไม่ใช่ พี ยู นี่หนังไม่ใช่ตั้งโปรแกรมได้นะความหนาไม่เท่ากันความเหนียว
อ่า อืม
เวลาเย็บตุ๊บตุ๊บตุ๊บ ความถนัดความปราณีตมันจะต้องมี
อืม
เราเลยเย็บด้ายขาวโชว์ไว้เห็นอันนี้บางทีเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยพวกนี้สำคัญนะ
อืมครับ
ว่าฝีมือเฮ้ยทำไมสินค้าเราถึงได้แพงกว่าเขาหรือว่าทำไมต้นทุนเราถึงแพงกว่าเขา
อืม อืม
ใช่ป่ะแต่จริงๆอ่ะ ถ้าเป็นผมนะผมบอกไม่แพงนะเหตุผลคืออะไรป่ะเพราะเรารู้นี่ที่ผมบอกว่าเรารู้ตัวสินค้าเราก็อยากให้ลูกค้ารู้ด้วย
อืม อืมครับใช่
ใช่ป่ะเราอยากให้ลูกค้ารู้ว่าเอ้ยคุณซื้อของเราไปแล้วคุณได้อะไรออกไปมั่ง ใช่ป่ะอย่างน้อยที่สุดคือที่ผมให้ก็คือสองอย่างแล้วเริ่มแรกเลยนะเบสิกเลยนะ คำว่าหนังแท้ถ้าคุณพิสูจน์ได้ว่าของเราหนังเทียมคุณคืนได้เลยที่เป็นช่วงช่องหนังนะ
อืม
อย่างเช่นไอ้นี่ถ้าเป็นผ้าขึ้นมาคุณบอกโอ้ยนี่เป็นผ้าไม่ใช่หนังไม่ใช่นะครับ
ครับ
ก็หมายถึงไอ้ช่วงที่ผมบอกว่า
ถ้าเป็นหนัง
ซับเป็นหนังอ่า ครับผม
ครับ
อันนี้ก็เป็นแบ็ค